แม่ท้องรีบงด รวมผักต้องห้ามที่คนท้องต้องเลี่ยง กินแล้วลูกในท้องร้องงอแง จะมีอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ แต่ก่อนจะไปดูแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้แม่ท้อง คลอดง่าย คลอดไว ไม่เจ็บ ไม่จนนะคะ นอกจากอาหารบางอย่างที่แม่ท้องห้ามทานแล้ว ยังมีผักบางประเภทที่ต้องงดอีกด้วยค่ะ เพราะผักกลุ่มนี้ส่งผลต่อสุขภาพลูกในครรภ์ รวมถึงตัวคุณแม่ท้อง จะมีอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ 1. กะหล่ำปลีดิบ ในกะหล่ำปลีนอกจากสะสมสารเคมีต่างๆแล้ว ยังมีสารกลอยโตเจน ที่เมื่อสะสมในร่างกายปริมาณมาก ทำให้เป็นโรคคอพอกและไอโอดีนในเลือดใช้งานได้น้อยลงค่ะ ควรทานกะหล่ำปลีที่ปรุงสุกเท่านั้น ก็จะพบสารกลอยโตเจนน้อยลงค่ะ 2. ถั่วฝักยาว อีกหนึ่งผักที่ขาดไม่ได้สำหรับเครื่องเคียงที่ต้องทานคู่กันกับน้ำพริก แต่แม่ท้องรู้ไหมว่าในถั่วฝักยาวมีแก๊สอยู่สูงมาก เช่น แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สมีเทน แก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ที่ยิ่งเข้าไปทำให้แม่ท้องมีอาการท้องอืดนั่นเองค่ะ และปวดท้องจนท้องแข็งเกร็งได้ค่ะ 3. หน่อไม้ดิบ สำหรับหน่อไม้มีสารไซยาไนด์สูงที่มีผลกระทบต่อระบบประสาท และเข้าไปเกาะฮีโมโกลบินในเลือด ทำให้ออกซิเจนไหลเวียนไม่ดี แม่ท้องจึงมีอาการวินหัวและหมดสติได้ และมีผลอันตรายในการส่งเลือดไปยังลูกที่น้อยลงอีกด้วยค่ะ 4. ถั่วงอกดิบ ในถั่วงอกหากไม่ได้ทำการปรุงสุกเสียก่อนจะพบเชื้อแบคทีเรียค่ะ เช่น อีโคไล ที่ทำให้น้ำคร่ำน้อยลง และอาจคลอดก่อนกำหนดได้ และเชื้อซัลโมเนลลาที่ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนกับลูกในท้องด้วยค่ะ 5. ผักขม แม้ว่าในผักขมจะมีสารโฟเลตอยู่สูงมาก ที่ช่วยป้องกันทารกในครรภ์พิการ แต่ในผักขมเองก็มีกรดออกซาลิก ขัดขวางการดูดซึมแคลเซียมและธาตุเหล็กค่ะ ซึ่งเป็นสารสำคัญที่คนท้องขาดไม่ได้สำหรับการเติบโตของทารก แม่ท้องควรงดและเลี่ยงการทานผักขมไปก่อนนะคะ หรือหากอยากทานให้ทานในปริมาณที่น้อยค่ะ 6. ผักหมักดอง เนื่องจากอาหารที่ใช้ผักหมักดอง เช่น ส้มตำ และผักดองชนิดต่างๆ เพราะอาหารดองมักพบสารที่อาจปนเปื้อน และมีผลกับทารกในครรภ์ได้ค่ะ ดังนั้นควรงดไปก่อนนะคะ 7. ถั่วลิสง สำหรับครอบครัวที่มีประวัติเคยเป็นภูมิแพ้ ควรหลีกเลี่ยงทานถั่วลิสงนะคะ เพราะการทานปริมาณมากจะเข้าไปกระตุ้นทารกในครรภ์ให้เป็นโรคภูมิแพ้ได้ค่ะ ผักแต่ละชนิดแม้จะปรุงสุกและรับประทานได้ ก็ควรลดปริมาณการทานให้น้อยลงค่ะ เพราะการสะสมสารบางอย่างในปริมาณมากขึ้น ก็จะยิ่งส่งผลไปยังลูกน้อยในท้องได้ค่ะ ดูแลสุขภาพร่างกายแม่ท้อง เพื่อสุขภาพของลูกในครรภ์
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย